สวัสดีค่ะนักเรียนคะเรามาดูแบบฝึกหัดที่ห้ากันนะคะว่าพอเราเรียนเนื้อหาไปแล้วเราทำแบบฝึกหัดกันได้หรือเปล่านะคะหลายคนก็ทำแล้วก็มาเช็คคำตอบจากคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้ถามว่าส่วนบริเวณที่แรงเงา ที่แรงเงาเนี่ยนะคะเรามันคือเซตอะไร operation กันนะคะ แล้วมัน union intersection complement หรือว่าผลต่างหรืออะไรบ้างเรามาดูอันแรกนะคะข้อที่หนึ่งเราอยากได้พื้นที่ตรงสีฟ้านี้ใช่ไหมคะสีฟ้าซึ่งตรงนี้มันคือเซต A ค่ะลูกตรงนี้มันคือเซต A เนาะ แต่ไม่ใช่เซต A ทั้งหมดมันเราไม่เอาตรงนี้ตรงนี้ก็คือลบอะไรออกคะลบ C แล้วไม่เอาตรงนี้ด้วย ซึ่งตรงนี้คือส่วนของ B เราก็ลบ B แค่นี้เองไหมง่ายๆ ทำได้ไหมลูกทำได้ไหมคะต่อไปมาดูข้อที่สองข้อที่สองอันนี้ก็ A กับ B นะคะแต่พื้นที่สีฟ้าเราอยู่แค่นี้ลูกพื้นที่สีฟ้าอยู่แค่นี้ซึ่งตรงนี้คืออะไรถ้าเอาเต็มๆมันคือ A intersect กับ B ใช่ไหมคะคือ A intersect กับ B แต่เราไม่เอาตรงนี้เพราะฉะนั้นเราอะไรออกคะลบ C ลบ C อืม ต่อไปข้อที่สามคล้ายๆกันเลยมาตรงนี้คือ A intersect B แล้วเราอะไรได้คะเราไม่อยากให้ตรงเนี้ย เราก็ลบ C ไม่อยากได้ตรงนี้เราก็ลบ D ลบ C แล้วก็ลบ D ค่ะอันนี้คือข้อแรก ทีนี้ไปดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ข้อสองถามว่าแผนภาพในข้อใดนะคะที่แทนอันนี้ยาวๆเนี่ยนะคะซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าโหยาวจังเลยถ้ามันยาวๆแล้วก็มีเซตเยอะแบบนี้เราทำยังไงดีคะ เราก็จะ เขียนเซตขึ้นมาเรารู้ว่ามันมีสามเซตใช่ไหมเอ่ย เราก็ A B C ขึ้นมา จากนั้น เราก็ใส่พื้นที่เข้าไปค่ะลูกอย่างนี้เลขหนึ่งหมายถึงพื้นที่ด้านนอกทั้งหมดด้านนอกทั้งหมด แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็ได้พื้นที่ครบทั้งแปดส่วนแล้วเราก็มาทำตรงนี้นะคะ A ลบ B เขียนไปเลยเนาะ A คือส่วนไหนบ้างลูกสอง สาม ห้า หก A ก็จะเป็นสอง สาม ห้า หก ลบ B B คือตรงนี้ค่ะสาม สี่ หก เจ็ด สาม สี่ หก เจ็ดอันนี้คือ A ลบ B นี่คือ A ลบ B intersect กับ A ลบ C ก็คือสอง สาม ห้า หก ลบ C C คือตรงนี้ C คือตรงนี้อะไรคะลูก ตรงนี้ห้า หก เจ็ด แปด โอเค นี่ตรงนี้คือ A ลบ B intersect A ลบ C ทีนี้ก็มา union union กับใครคะ B intersect C อันนี้เราทำไปเลยก็ได้นะลูกเนาะ B intersect C คือตรงนี้ค่ะ คือตรงที่มันคาบเกี่ยวกันหรือ overlap กัน ก็จะได้เป็น หก เจ็ด ลบ A intersect B intersect C คือตรงไหนคะ ตรงไหนคะ A intersect B intersect C ตรงที่ซ้ำกันทั้งสามเซตก็คือตรงเลข หก นั่นเองนะคะ เอาละโจทย์ให้ทำสองตัวนี้ก่อนเนาะสองตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราก็ทำไปทีละขั้น ลบการวงเล็บแรกทำยังไงนะคะ ตัวไหนซ้ำลบทิ้ง ตัวไหนซ้ำลบทิ้ง ตัวนี้ตัวลบเอาออกให้หมดเหลือแค่สองกับห้า intersect กับฝั่งนี้ล่ะคะห้า หก ซ้ำลบทิ้ง แล้วก็ตัดตัวลบทิ้งให้หมด intersect กับสอง สาม แล้วฝั่งนี้ล่ะ ตัดตัดหมด union กับตรงพื้นที่เลขเจ็ดนะคะ ตรงนี้ทำต่อ intersection กันได้ตรงเลขอะไรคะ เลขสอง ตรงนี้ได้เลขสองนะคะ พื้นที่เลขสองมา union กับพื้นที่เลขเจ็ดก็จะได้พื้นที่เลขสองกับพื้นที่เลขเจ็ดนะคะ นักเรียนก็มาระบายลูกพื้นที่เลขสองก็คือตรงนี้ พื้นที่เลขเจ็ดก็คือตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้เรียบร้อย ไปดูสิคะว่ามันคำตอบเหมือนกับช้อยไหน โอเค ได้ละ เหมือนกับขอไข่นะคะ นะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นการดูพื้นที่ที่ระบายสีก็ไม่ได้ยาก อ่ะ ต่อไปมาดู ทีนี้มาพิสูจน์กันนะคะ มาพิสูจน์ เอ บี ซี เป็นสับเซตของ U จงพิสูจน์การเท่ากันต่อไปนี้ อยากรู้ว่าฝั่งนี้เท่ากับ B ลบ A นะคะ เราก็จะมาพิสูจน์ พิสูจน์เนี่ยเราพิสูจน์โดยใช้สมบัติทั้งหมดที่เราเรียนมานะคะ A union B เราก็เริ่มอย่างนี้ intersect กับ A prime intersect B มันจะได้ B ลบ A ไหม นักเรียนก็มาดูนะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถแจกแจงได้ไหมคะ อ่า อันนี้ intersect กับ intersect อันนี้แจกไม่ได้ intersect กับ union แจกได้ใช่ไหมคะ แปลว่าข้อนี้เนี่ยครูจะแจกแจงตัวนี้นะคะ แจกแจงตัวนี้เข้ามา เพราะว่าตรงนี้มันเป็น intersect ตรงนี้เป็น union คนละเครื่องหมายกัน นั่นคือจะแจกแจงตรงนี้มาให้ A แล้วก็แจกแจงตัวนี้มาให้ B นั่นเองนะคะ จะได้อะไรเอ่ย A intersect กับ A prime intersect B ตรงนี้นะคะก็คือแจกตัวนี้เข้า แจกตัวนี้เข้าให้ตัว A ฮะ ยังไงต่อลูก union union คือ union ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็แจกตัวนี้เข้าให้ตัว B ก็จะได้อะไรเอ่ย B intersect กับ A prime intersect B ปึ๊บ แจกตรงนี้เข้าไป แจก intersect A prime intersect B เข้าไปนะคะ จากนั้นนักเรียนจะมามองตรงนี้ลูกว่ายังไงต่อนะคะ จะมีเครื่องหมาย intersect เหมือนกันละ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเครื่องหมายเดียวกันทำไงได้คะ สลับที่ก็ได้เปลี่ยนหมู่ก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ครูจะเอา A intersect A prime นะคะ มาไว้ด้วยกัน อันนี้ครูใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะใช้ B intersect B มาไว้ด้วยกัน แล้วก็ intersect A prime ฮะ A intersect A prime มีตัวไหนซ้ำกันไหมคะ A กับ A prime ไม่มีอะไรซ้ำกันเลย มัน intersect กันได้เซตว่าง B intersect B ได้ B นี่เนาะ อ่ะ ต่อไป เซตว่างซ้ำกับ B ซ้ำไหมไม่มีตรงไหนซ้ำเลย เซตว่างกับ B เซตว่าง intersect B ได้เซตว่าง ตัวเล็ก intersect ตัวใหญ่ได้ตัวเล็กนะคะ union กับ B intersect A prime ต่อไป ตัวเล็ก union กับตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่นะคะ เซตว่าง union กับใครก็ได้เซตนั้น ตัวเล็ก union ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่ วันได้ B intersect A prime B intersect A prime ก็คืออะไรนั่นเองลูก ก็คือ B ลบ A นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วค่ะว่า A union B intersect A prime intersect B เท่ากับ B ลบ A นะคะ เราเริ่มที่ฝั่งซ้ายแล้วเราจบที่ฝั่งขวา ก็แปลว่าการพิสูจน์ของเราเสร็จสิ้น อันนี้ใช้บ่อยนะคะ อย่าลืมนะ หน้าลบหลังเท่ากับหน้า intersect หลัง prime นะคะ กฎข้อที่หก
พิสูจน์กัน A union กับ A intersect B intersect C ลบด้วย A intersect B เท่ากับเราอยากไปจบที่ A ลบ B นักเรียนขา A union A intersect B intersect C ใหญ่ union เล็ก ใช่ไหมคะ ใหญ่ union เล็ก รู้ได้ไงว่าตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ union เล็กได้ใหญ่เนาะ ได้ใหญ่ใช่ไหมคะ ตัวใหญ่รวมตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่นะคะ เรารู้ได้ไงอะว่าตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ ก็ A intersect B intersect C มันคือตรงที่ซ้ำกันใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนมี A B C ตรงเนี้ย A intersect B intersect C คืออันเล็กๆเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยเป็นเล็ก ใหญ่ union เล็กได้ใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ A นะลบกับ A intersect B A intersect B ไว้เหมือนเดิม ตัวนี้ได้ A นะคะ ตัวนี้ได้ A อ่ะ เพราะว่าไอ้ A intersect B intersect C มันเป็น subset ของ A อยู่แล้ว มันเลยเล็กกว่า มันเลยเล็กกว่านะคะอ่ะ ทีนี้เครื่องหมายลบแจกแจงได้ไหมลูก กฎข้อแรกเลยแจกแจงได้นะคะ ลบสามารถแจกแจงเข้าไปได้แต่ intersection ต้องเปลี่ยนเป็น union เพราะฉะนั้นครูแจกแจงเข้าไป intersect เปลี่ยนเป็น union นะคะ เปลี่ยนเป็น union อีกรอบนะ ใช้แจกแจงอันแรกเลยนะคะ กระจาย A ลบเข้าไปได้ A ลบ A union กับ A ลบ B A ลบ A ตัวมันเองลบตัวมันเองได้เซตว่างโอเคเหมือนเดิมเล็ก union ใหญ่ เซตว่างมันเล็กสุดใช่ปะอ่า เล็ก union ใหญ่ได้ใหญ่ union ได้ใหญ่นะคะ ได้ A ลบ B นักเรียนขาเริ่มฝั่งซ้ายจบฝั่งขวาได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว เราก็มาดังนั้น A union A intersect B intersect C ลบ A intersect B ได้ A ลบ B ได้ A ลบ B โอเคไหมเอ่ย เร็วไหมเร็วไหมเรียนดูถ้ามันเร็วเลยก็พอสไว้นะคะ พอสไว้ก่อนก็อ่าดูข้อสามต่อทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราคล่องนะคะทำบ่อยๆ ฝึกใช้สมบัติบ่อยๆ มันก็จะคล่อง เอาละ B ลบ A union A ลบ B อยากพิสูจน์ให้ได้ฝั่งนี้ค่ะอ่ะ แปลว่าฝั่งนี้เราจะเห็นว่ามันมี union มี intersection เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนลบพวกนี้ไปเป็น union intersection ก่อนนะคะใช้กฎข้อไหนนะ หน้าลบหลังได้หน้า intersect หลัง prime นะคะ กฎข้อหกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ B ลบ A ก็จะได้อะไรลูก ได้อะไรคะ B intersect A prime union union A ลบ B ก็ได้อะไรลูก A intersect B prime ค่ะ ใช้ลบเปลี่ยนมาเป็น intersection ให้หมด ต่อไปนักเรียนดูสิลูกนักเรียนจะทำยังไงต่อดี สองตัวนี้ดึงตัวร่วมก็ไม่ได้เนาะ แต่ตรงนี้เป็น union ตรงนี้เป็น intersection โอเค นักเรียนแจกแจงได้ลูก แจกแจงตัวนี้เข้าไปให้ A แจกแจงตัวนี้เข้าไปให้ B แจกแจงนะคะ แจกแจง มองตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนะลูก แล้วก็ union แจกเข้าไป จะได้เป็น B intersect A prime union A แจกตัวนี้เข้าไปให้ A แล้วก็ intersect แจกตัวนี้เข้าไปให้ B จะได้เป็นอะไรคะ B intersect A prime union B prime โอเค อันนี้แจกแจง แจกแจง อีกรอบนะ แจกแจงตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ U กับ intersect ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแจกแจงได้ แจกตัวนี้ให้ A ก็จะได้ตัวนี้ intersect แจกตัวนี้ให้ B ก็จะได้ตัวนี้ ทีนี้เราก็มาดูกันว่ามันยังไงต่อปึ๊บ อ่า ตัวนี้คนละเครื่องหมายอีก คนละเครื่องหมายอีก ถ้าคนละเครื่องหมายเราแจกแจงได้ใช่ไหมลูก เพราะอันนี้ครูก็จะแจกแจง union A ตัวนี้แจกเข้ามาในวงเล็บ union A เข้ามานะคะ จะได้เป็น B union A อะไรคะ intersect A prime union A นี่นะ แจก union A เข้าไป กลายเป็น B union A A prime union A แล้วก็ intersect ฝั่งต่อไปลองแจกดูลูก ลองแจกดูได้ไหมคะ ได้ไหมอ่า โอเคนะ ได้ยังใส่วงเล็บไว้ก่อนปึ๊บโอเคนะคะลูก อ่า อันนี้ B union A ก็ได้ B union A intersect A prime union U ได้อะไร A prime เอ้ย โทษ A prime union A A prime union A ได้ U นะคะ A prime คือไม่เอา A มารวมกับ A ก็ได้ U ทั้งหมดเลยค่ะ ได้ U ปึ๊ สมมตินี้เป็น A นะคะลูก อันนี้ A อันนี้ A prime ไหม union กันก็ได้ universe ได้ universe intersect ตัวนี้เหมือนกัน B union B prime ก็ได้ universe intersect กับ A prime union B prime ตัวเล็ก intersect ตัวใหญ่ เล็ก intersect ใหญ่ ได้อะไร ได้เล็กใช่ไหมคะ เล็ก intersect ใหญ่ได้เล็ก intersect ตัวนี้ล่ะ ใหญ่ intersect เล็กได้เล็ก ก็เป็น A prime union B prime ใกล้ได้เหมือนโจทย์หรือยังลูก ใกล้ได้เหมือนโจทย์หรือยัง อันนี้เป็น A union B อันนี้เป็น B union A สลับที่ได้ intersect เราอยากได้ลบเนาะ เพราะต้อง intersect ตัวหลัง prime ตัวนี้ก็ดึงออกไปได้ ดึง complement ออกไปได้ ดึงออกมาไว้ข้างนอกได้ แต่ union ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็น intersection เปลี่ยนเป็น intersection เพราะฉะนั้นตอนนี้จะได้อะไรแล้วลูกได้อะไรแล้วคะ ได้หน้า intersect หลัง prime หน้า intersect หลัง prime ก็คือตัวนี้ มันคืออะไรนั่นเองลูก หน้าลบหลัง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหน้าก็คือ A union B หลังก็คือ A intersect B จบแล้ว เริ่มต้นที่ฝั่งซ้ายจบที่ฝั่งขวาเสร็จแล้วจำสมบัติได้ก็เอามาแทนเข้าไปได้ก็ได้แล้วนะคะก็ดังนั้นได้ไหมคะ ได้ไหมอ่าต่อนะคะ ข้อที่สี่ A prime union A intersect B prime แล้วก็ prime อีกที เท่ากับ โอเค อืม อยากได้ว่าได้ A intersect B ไหมนะคะ นักเรียนขาตรงนี้มี prime ตรงนี้มี prime ดึงออกมาข้างนอกได้นะคะลูก ก็เป็น A แต่ดึงออกมาต้องเป็น intersect เนาะ มองตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะ ก็ตัวนี้ก็เป็น A intersect B ดึง prime ออกมา นักเรียนคะ ดึง prime มาไว้ข้างนอก union ต้องเปลี่ยนเป็น intersection แล้วตรงนี้ตัวเดิมมันมี prime อยู่แล้ว นี่ตัวนี้คือมี prime ของตัวนี้ prime ตัวนี้เกิดจากดึงมาจากสองตัวนี้นะคะ prime prime ตัวนอกกับตัวนอกตัดกัน เห็นไหม prime prime ก็จะเหลือ A intersect A intersect B A intersect A ใช้เปลี่ยนหมู่นะคะ เป็น A intersect A แล้ว intersect B A intersect A ได้ A ค่ะลูก เท่าไหร่ ง่ายไหมอ่า เพราะดังนั้นเราก็จะได้ว่า A prime union A intersect B prime แล้ว prime ได้ A intersect B ค่ะ เราก็ทำบ่อยๆ ก็จะใช้กฎเดิมๆ นี่แหละค่ะลูก ใช้กฎเดิมๆ อ่ะ ต่อไปข้อห้านะคะ ข้อห้า A ลบ B ลบ C เท่ากับ อืม อยากทำเป็นตัวนี้ค่ะ อยากทำเป็นฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเรามีลบ เรามีลบนะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน ลบมันคืออะไรนะ หน้าลบหลัง เท่ากับหน้า intersect หลัง prime ใช่ไหมลูกที่เราใช้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเปลี่ยนวงเล็บนี้นะ A ลบ B A ลบ B ก็คือหน้า intersect B prime ลบ C พอตัวนี้ก็จะมองตัวไหนเป็นตัวหน้าคะ มองเป็นตัวหน้านะ มอง A intersect B prime ตัวนี้เป็นตัวหน้า ก็จะได้หน้า intersect หลัง prime intersect หลัง prime นะคะ ทีนี้เราอยากได้ A อยู่ตัวเดียวใช่ไหมลูก ไม่ใช่ทำไปทั่วนะ ดูเป้าหมายด้วย แล้วอยากให้ B มาอยู่กับ C เนื่องจากมันเป็นเครื่องหมาย intersect เหมือนกัน ครูเปลี่ยนหมู่ได้นะคะ ให้ A เขาอยู่คนเดียว อันนี้เปลี่ยนหมู่ เปลี่ยนหมู่ได้ ต่อไปอยากให้มันเป็น A ลบอะค่ะ ก็ต้องเป็นหน้า intersect หลัง prime ใช่ไหมคะ ตัวนี้สามารถดึง complement ออกมาได้ complement แต่ intersect ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก union นะคะ จากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นหน้า intersect หลัง prime ตัวนี้จะเป็นหน้า intersect หลัง prime ซึ่งมันคือหน้าลบหลัง ก็ได้หน้าลบหลังหลังคือ B union C ค่ะ จบแล้ว จบแล้วนะคะ ดังนั้น A ลบ B ลบ C เท่ากับ A ลบ B union C ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จนะคะ เสร็จข้อห้า พอได้ไหมลูก คะ ข้อที่หก ข้อที่หก เริ่มจาก A intersect B union กับ A intersect B prime union กับ A prime intersect B โอ้ หลายอันเหลือเกิน หลายอันเหลือเกินนะคะ เราก็จะมาดูซิเขาอยากได้เป็น union กันใช่ไหมคะ union กัน แล้วนักเรียนจะทำยังไง จะทำยังไง เรียกลองสังเกตดูสองตัวนี้ เนื่องจากมันเป็น union เหมือนกันนะคะ เพราะครูจะใส่วงเล็บตรงไหนก็ได้นะคะ จะใส่ไว้ตรงนี้ หรือใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วนักเรียนมาสังเกตดูนะคะลูก ถ้าอันนี้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะมีตัวร่วมคือ A intersect ถ้าตัวนี้อยู่ด้วยกัน มันไม่มีตัวร่วมกันเลย อันนี้ A A prime ไม่ใช่ B prime กับ B ก็ไม่ใช่ เพราะครูจะจัดหมู่ก่อน ตัวนี้จัดหมู่นะคะ จากนั้นอะไรคะ มันมี A intersect เหมือนกัน แล้วตรงนี้เป็น union เพราะฉะนั้นครูจะดึงตัวร่วม A intersect ออกมา ดึง A intersect ออกมาตรงนี้เหลือ B ดึง A intersect ออกมาตรงนี้เหลือ B prime โอเคไหมอ่า ต่อไป B union B prime B union B prime ได้อะไรคะ B union B prime ออกมาก็เป็น universe A prime intersect B ต่อไปเล็ก intersect ใหญ่ เล็ก intersect ใหญ่ได้เล็กใช่ไหมลูก union กับ A prime intersect B A intersect U ได้ A อันนี้ A prime intersect B อ่ะคนละเครื่องหมายอีกแล้วค่ะ คนละเครื่องหมายก็แจกแจงต่อเนาะ ตรงนี้ได้ A union A prime intersect กับ A union B ค่ะ เห็นไหมลูกใช้บ่อย A union A prime A union B นะคะ A union A prime ก็ได้ U A union B ก็ได้ A union B เหมือนเดิม ใหญ่ intersect เล็กได้อะไร ใหญ่ intersect เล็กได้เล็กนะคะ ใหญ่ intersect เล็กได้เล็กค่ะ เราเริ่มจากตัวนี้ เราจบตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ ดังนั้นนิดนึง โอเค เป็นไง ตะลุยพิสูจน์กันมา หก ข้อแล้ว ไว้พิสูจน์กันใหม่อีกรอบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ